นะวันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยฮะนายอนุทินชาญวีรกูล วันนี้ให้สัมภาษณ์ นะว่า ประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยมีการคุยกันไหมกับคุณทักษิณนะยืนยันว่าไม่มีไปฟังปาฐกถา
อืม
นะแล้วก็ ภูมิใจไทยกระทรวงต่างๆที่ในการดูแลก็ร่วมมือกับรัฐบาลอยู่แล้วประสานงานกับนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว นักข่าวก็เลยถามแล้วความขัดแย้งเพื่อไทยกับภูมิใจไทย นะ ถือว่าสยบความขัดแย้งทั้งหมดแล้วหรือยังตอนนี้ ไปฟังว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
ถ้ามันมีความขัดแย้งจริงก็คงไม่สามารถที่จะรับข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีได้ ซึ่งทุกวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังสั่งการอยู่ทุกวันท่านอยู่ต่างประเทศท่านก็ยังมีความเป็นห่วงสถานการณ์ในประเทศไทยท่านไลน์สั่งการมายังผมการทำงานนี้มันไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ได้ด้วย ภาพที่มันออกมาคือท่านยังทำงานด้วยกันอย่างเต็มที่อยู่นะครับ
ความใกล้ชิดกับหัวหน้าก็ยืนติดกับท่านทักษิณเนี่ย
ไม่ได้ยืนติดวันนี้ท่านกอดผมด้วยถ้ามันมีความขัดแย้งจริงก็คง ไม่สามารถที่จะ
วันนี้ท่านยังกอดผมด้วย
เออ
นะก็ยืนยันด้วยภาพเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นักข่าวเลยถามต่อเห็นยืนแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคุณทักษิณ มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาจับจ้องตรงนี้ไง
อือฮึ
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
ค่ะ
มันไม่มีอะไรทุกคนทำหน้าที่ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้ามันมีอะไรเนี่ย ผมจะไป ร่วมประชุมที่ กระทรวงยุติธรรมได้ยังไงครับงานคืองานนะครับเพราะฉะนั้นบางทีผู้สื่อข่าวไปรับข้อมูลทางไหนมา นักวิเคราะห์วิจารณ์อะไรบางทีก็วิเคราะห์กันไปแต่ว่า วันนี้มันก็ฟ้องด้วยภาพว่าการทำงานร่วมกันเพื่อ ประเทศเพื่อประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันไม่มีทางที่จะไปทะเลาะกันได้เพราะว่าถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่คนเดือดร้อนคือประชาชน
นี่การตอบคำถามช่วงบ่ายนะครับนอกจากนี้ยังถูกนักข่าวถามว่า ภายหลังการปรับครม.ถ้าหากผลักภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วม
อือฮึ
จะมีทฤษฎีอกแตก
หือ
คือสสส่วนหนึ่งของภูมิใจไทยจะไปสังกัดพรรคใหม่
อ๋อ
มีบางสำนักวิเคราะห์อย่างนั้น
ค่ะ
สำนักที่พยายามจะให้มีการปรับนั่นแหละ
อืม
นะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เลยโต้กลับว่ายังไงเดี๋ยวลองฟัง
ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกรณีของการผ่าภูมิใจไทยออกเป็นสองฝั่งเนี่ยมันได้เหรอครับท่าน
มันเคยไหมล่ะ ผ่าแล้วก็มีแต่ใหญ่ขึ้น ก็เลยไม่ได้กังวลอะไร
โอเค
ภูมิใจไทยไม่เคยเล็กลงมีแต่ใหญ่ขึ้น
ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกรณีของ
ผ่าแล้วมีแต่จะใหญ่ขึ้น เป็นไงล่ะเคยเห็นไหมผ่าแล้วเล็กลงผ่าแล้วมีแต่จะใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อะมีบาหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> อ๋อยิ่งผ่ายิ่งขยายยิ่งผ่ายิ่งขยาย
ผ่าแล้วใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะขยายมากขึ้น
ค่ะ